ต่างคนต่างความคิด ต่างชีวิต ต่างจุดหมาย รวมพลังทั้งใจกาย เพื่อจุดหมายที่เป็นหนึ่ง
ตามกำหนดการ ทางโครงการเรียนรู้ร่วมกันสรรสร้างชุมชน ศูนย์ตำบลปากตม มีกำหนดการจะต้องลงพื้นที่ที่บ้านกลาง ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 เมษายน ในระหว่างการลงพื้นที่ เราก็จะมีการแบ่งงานออกเป็น 8 กลุ่มกิจกรรม เมื่อแต่ละกลุ่มประชุมวางแผนงานกันเสร็จ ก็แยกย้ายกันออกปฏิบัติงาน ในตำบลปากตมนี้มีหลายอย่างที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นซอกระบั้ง ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่ทำมาจากไม้ไผ่ มีลักษณะเหมือนซอของทางภาคกลาง ศาลเจ้าพ่อปากน้ำเหือง ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวตำบลปากตมมาช้านาน และบ้านโบราณ นอกเหนือจากการปฏิบัติงานของพวกเราแล้ว เราก็มีกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเสียงสายใย กิจกรรมประชาคมหมู่บ้าน กิจกรรมทำตำรายาสมุนไพร และในงานวันมหาสงกรานต์ วันที่ 12 เมษายน เราก็ได้ไปร่วมในงานล่องเรือแม่น้ำสองสี ประเพณีสรงน้ำพระใหญ่ โดยล่องเรือจากศูนย์เทิดพระเกียรติบ้านโคกงิ้ว ไปยังภูพระใหญ่บ้านท่าดีหมี โดยมีท่านนายอำเภอเชียงคานไปเป็นประธานในงาน ซึ่งจัดขึ้นปีนี้เป็นปีแรก และจะจัดเป็นงานประเพณีประจำตำบลปากตมในปีต่อๆไป วันที่ 13 เมษายน เราก็ได้จัดการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ชุมชน ทั้งฝั่งไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ที่หาดนางคอยบ้านหาดแห่ วันที่ 14 เมษายน เราจัดงานรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ขึ้น ที่โรงเรียนบ้านกลาง ซึ่งคุณตาคุณยายในตำบลปากตม ได้ให้ความช่วยเหลือและร่วมมือกับชาวค่ายเป็นอย่างดี วันที่ 15 เมษายน เราก็ได้ไปร่วมงานแห่ข้าวพันก้อนที่วัดบ้านกลาง โดยจะแห่ในเวลาตี 1 ในระหว่างที่รอ ชาวบ้านและชาวค่ายได้ร่วมรับประทานข้าวทอด และร่วมฟ้อนรำกันอย่างสนุกสนาน หลังจากนั้นได้ร่วมงานบุญเดือน 6 บุญประเพณีบูชาต้นมะขามกับชาวตำบลปากตมด้วย ในวันที่ 29 เมษายน เราก็ได้จัดแสดงการปฏิบัติงานที่เราได้มาอยู่ที่ตำบลปากตม ในระยะเวลา 1 เดือน ให้กับท่านอบต.ผู้นำหมู่บ้านและชาวบ้านตำบลปากตม และในงานวันนี้ก็ได้จัดทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับชาวค่ายด้วย เมื่อครบกำหนดก็เดินทางกลับสู่สถาบัน
ที่เราต้องไกลห่างกัน ก็ จะไม่ลืมคืนและวันที่ผ่านมา เราจะไม่ลืมกันและกัน
ตลอด
ต่างคนต่างความคิด ต่างชีวิต ต่างจุดหมาย รวมพลังทั้งใจกาย เพื่อจุดหมายที่เป็นหนึ่ง
เพื่อเรียนรู้ร่วมมือกัน เพื่อสร้างสรรค์สร้างไมตรี ความทรงจำความผูกพันที่ดี เก็บในใจ หากวันไหนที่เราต้องไกลห่างกัน ก็จะไม่ลืมคืนและวันที่ผ่านมา เพื่อเรียนรู้ประสบการณ์ การทำงานสร้างสรรค์ชุมชน หากเหนื่อยล้าจะสู้ทน เพื่อฝึกฝนตัวเราเอง เพื่อเรียนรู้ร่วมมือกัน เพื่อสร้างสรรค์สร้างไมตรี ความทรงจำความผูกพันที่ดี เก็บในใจ หากวันไหนที่เราต้องไกลห่างกัน ก็จะไม่ลืมคืนและวันที่ผ่านมา เราจะไม่ลืมกันและกันตลอดไป